จากความเดิมตอนที่แล้ว ที่ป้าแดงแกล้งพี่ฟิวเดอร์ น้องใหม่แห่ง Grow a Garden ด้วยการหลอกให้ปลูกแครอทแล้วป้าแดงก็ขโมยหมดสวน ตอนนี้พี่ฟิวก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
มัน อ่ะแล้วเมื่อกี้แครอทไปไหนอะ
แต่มันยังไม่จบแค่นั้นหรอกนะคะ และวันนี้ป้าแดงก็มีแผนที่จะแกล้งพี่ฟิวเดอร์ต่อ บอกเลยวายร้ายการเกษตรอย่างป้าแดงเนี่ยเอาสุดอ่ะ <laughs> จะเป็นยังไงเชิญรับชม EP 2 ต่อได้เลย
เลือกหน่อยนะเลือกนานๆหน่อยนะเพราะว่าเมล็ดอะมันหายแตกต่างกัน
เอ๊ะทำไมต้องซื้อนานๆน่ะแค่มัน อ่ะแล้วเมื่อกี้แครอทไปไหนอะ
น่ะเอ้ยแครอทมันหายไปไหนอะเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอะทุกคน
หรือว่ามัน ตาย
หายไปได้ยังไงอะทุกคน
ตายหรือเปล่ามันตายแครอท
โอ้โห
หรือใส่น้ำเยอะไปน้องเหี่ยว
ใช่มันเหี่ยวหรือเปล่าเนี่ยใส่น้ำเยอะไปอะเฮ้ยใครปักสปริงเกอร์อะเราต้องปลูกแครอทใหม่
แครอทเอาแครอทใหม่นะไม่ได้เหรอเนี่ยแล้วก็วางไว้ก่อนละกันนะ
อุ้ย โอ้
ก็วางไว้ก่อนละกันนะโอเคค่ะ
โอ้
อันมันเยอะเลย
ถ้าฟิวอะอยากให้ผลมันโตใช่ไหมพี่ฟิวต้องไปซื้อที่สปริงเกอร์ที่น้องปักอะเดี๋ยวกำลังจะพาไปซื้อเครื่องมือที่ทำให้แบบผลผลิตเราโต
โอเค ได้ซื้อร้านไหนบอกมาเลย
ได้ตามมาตามมานี่พี่ฟิวตรงร้านเกียร์
ไปไปไป Show me the gear shop
นี่
โอเคค่ะกดนี้นะกดคุย
ใช่เดี๋ยวพี่ฟิวเลือกของมันจะมีแบบบัวรดน้ำขายพลั่วมือขายอะไรเงี้ย
อ๋อ อะไรบ้างวะน่ะ
What the dog doing?
ถาม
ได้ได้เสียม
ไหนมันทำอะไรได้พี่ฟิวถามหนูเลยน้ำใช่ไหมมันจะโตไวขึ้น
โอ้ ซื้อไข่ตรงนี้โอ้ยมันเด้งอะไรหน้าจอขี้เกียจอ่านขึ้นอะไรวะ
อุ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่ฟิวไม่ต้องสนใจไม่ต้องสน
อ๋อโอเคโอเค เป็นยังไงบ้างเริ่มโตขนาดไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยมันก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะเนี่ย
มาพี่ฟิววางไข่ก่อนเราเผื่อได้กับ
เอ๊ะ
ทั้งส่วนเลย
เอ๊ะ แครอท
ทำไมมันหายไปอีกแล้วว่าแครอทมันหายไปอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะเป็นไปได้ไงอ่ะ
แครอท อย่าบอกนะมันตายอีกแล้วอะ
หายไปไหนแครอท อ่ะ
เอ้าแต่ต้นอื่นก็ยังอยู่นะเนี่ยแม่มะเขือเทศก็ยังอยู่
ฮ่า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 มาถึงตอนนี้พี่ฟิวเดอร์ก็ยังไม่รู้ตัว ถ้าอยากรู้เป็นยังไงต่อติดตาม EP 3นะจ๊ะ